สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำผัดกะเพรารวมมิตรนะคะ เพราะว่าลูกขอมาค่ะ นี่เป็นเมนูที่ลูกชายชอบมาก บอกว่าแม่ผัดกะเพราอร่อยนะคะ ตอนสมัยเด็กๆอะคะ เขาจะกินเผ็ดไม่ได้ พอเดี๋ยวนี้เริ่มกินเผ็ดได้ค่ะ ก็ request ให้แม่ทำผัดกะเพราอยู่เป็นประจำค่ะ ตัวปลาหมึกกับกุ้งนะคะ เราถ้าเราเอาไปแช่น้ำมันได้ก็จะทำให้เนื้อมันจะเด้งขึ้นค่ะ หลังจากเราผัดหมูเสร็จแล้วเราจะใส่กุ้งปลาหมึกไปนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันปรุงรสให้เรียบร้อยค่ะ ตัวกุ้งปลาหมึกเราจะใส่ทีหลังนะคะ เพื่อว่าเนื้อมันจะไม่หดจนมากเกินไปค่ะ เดี๋ยวเราปรุงรสเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่กะเพราค่ะ นี่ค่ะ ดูน่ากินนะคะ ใส่ใบกะเพราโรยไปได้เลยค่ะ อาหารง่ายๆนะคะ แต่บางทีอะเราไปซื้อที่ร้านเราก็จะได้แบบ เอ่อ วัตถุดิบที่กุ้งปลาหมึกอาจจะตัวเล็กไป เนื้อไม่ค่อยสดเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ค่ะ เราก็ซื้อเลือกที่มันดีๆ แล้วเราก็มาทำกินเอง แล้วมันก็ทำกินง่ายมากค่ะ ค่ะ พอผักสลดนะคะ ตัว ตัวใบกะเพราสลดแล้วเราก็ตักขึ้นได้ค่ะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ เดี๋ยวกุ้งปลาหมึกก็จะหดเกินไป เอาแค่เนื้อมันเด้งๆพอค่ะ นี่ค่ะ แค่มันเด้งๆก็พอแล้วค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ทำให้เราแบบ เออ ดูน่ากินแล้วก็ทานข้าวได้อร่อยนะคะ สำหรับ บางทีกับข้าวง่ายๆผัดกะเพราธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ ทอดไข่ดาวมาซะหน่อยนะคะ แค่นี้ก็แบบดูน่ากินแล้วค่ะ เป็นไงคะปลาหมึกดูเด้งไหมคะ กุ้งดูสดๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทำกินเองง่ายๆ ตักข้าวมาเลยจ้า